สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและหนูๆทั้งหลายที่กำลังดูครัวคุณหอย
สวัสดีครับ ครับผม ครับ
อยากหิวใช่ไหม
ไม่ใช่อยากหิวหรอกตอนนี้หิวมากเลยมีคนนะครับแชทมาคุยกับเราบอกว่าพี่คะเอาอะไรแบบง่ายๆที่ที่มันมีอยู่แล้วแล้วแล้วทำเวลาแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
หิวมากเลย มีครับ
อ่า
อันนี้เห็นแล้วหน้าตาด้านหน้านี่ไข่ทั้งนั้น
ครับ ไข่เป็นไข่ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
มีทุกบ้าน ไข่ไก่ครับไข่
ต้องไข่ไก่
ไข่ไก่น่าจะเรียกได้ว่าหาง่ายกว่าบางคนอาจจะหาไข่เป็ดอาจจะยากนิดนึงอย่างที่เราจะทำในวันนี้นะครับชื่อเมนูว่าไข่เจียวเก้ามังกร
ครับ ครับ เดี๋ยว เออคุณวิลลี่
ไม่เตรียมกับกูก่อน
คุณวิลลี่
ตั้งชื่อเองเลย
คุณตั้งไม่กี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
คนทำไข่เจียวกันมาเยอะแยะมากมายแต่วันนี้สิ่งที่เราจะมาลองเราไม่รู้ว่าหน้าตามจะออกมาเป็นยังไงแต่
ครับ ช่างมันละ ครับ ครับ คือ นี่คือเขาเรียกว่าเป็นการทดลองแบบว่าอาหาร
ทดลองแบบที่ไม่ทดลองก่อนออกอากาศด้วยทดลองกันสดๆผมก็ได้ถามเคล็ดลับของคุณย่าซึ่งอยู่ที่สกอตแลนด์ที่ปราสาทแมคอินทอชที่นั่นครับผมครับคุณย่าบอกว่าจริงๆแล้วหลักสูตรในการที่จะทำให้ไข่เจียวมันฟูมากๆเนี่ยตอน
ไม่ อืม ครับ อุ้ยเหรอคุณคุณมีประสาทด้วย เขาเขาพูดเป็นภาษาอะไร
เขาพูดเป็นภาษาไทยเขาเป็นแม่บ้านอยู่ที่นั่น
อ๋อเหรอเขาพูดพูดไทยชัดไหมเขาพูดไทยชัดไหม
ไม่ได้เป็นเจ้าของปราสาท เขาพูดเขาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าวิลลี่อยากจะทำไข่เจียว
จดว่า อืม
ก็จะต้องใส่มะนาว
อะไรนะ
ใส่มะนาว
ใส่อะไรนะ
ใส่มะนาว
ใส่อะไรนะ
มะนาว
มัน
ใส่มะนาวให้มันฟู
โอ้ ก็ได้ยินว่ามึงหนาวมึงหนาวอะ
ใช่เขาพูดแล้วมัน
อยู่ที่สกอตแลนด์มันจะหนาวอ๋อ
มะนาว ใส่มะนาวไปนิดนึงน้ำมันต้องร้อนมากๆและเยอะมากๆอย่าห่วงเรื่องสุขภาพ
นี่นี่เราเตรียมมาเลย นี่นี่นี่
นะฮะ เราใส่เต็มหม้อเลย
ครับผม
น้ำมันเกือบหนึ่งขวด
ครับ
นะครับเรายังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างแต่เราหวังไว้ว่ามันจะฟูมาก
อุปกรณ์คุณมีไข่แล้วอะไรฮะ
ไข่มีน้ำปลา
น้ำปลาต้องเป็นน้ำปลานี่นี่เผื่อจะมีสปอนเซอร์ ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ฮะประมาณนี้
อ่าน้ำปลานะครับแล้วก็มีมะนาวสักสักสองซี่
ไอ้นี่เรียกอะไรนะ
มะนาว
อะไรนะ
มะนาวมะนา
อะไรนะ อะไรนะ
วมะนาวมาหามาหาย่าบ้างนะมะนาว
เอาเอา
เอาเอา
อยากกินแล้วทำไงกี่ใบ
อยากกิน ลองสักสักเก้าใบก่อน
เก้าใบ
มันจะเต็มฟูไหม
ครับผมเราตั้งน้ำมันไว้ให้เดือดเลย
นะฮะ วันนี้เราจะตอกไข่มือเดียวกันเชิญเลยครับคุณหอยครับ
ครับผม มือเดียวป่ะล่ะ
มือเดียว แล้ว มันเป็นไข่ไดโนเสาร์ป่ะทำไมมาโบ๊ะขนาดนั้นอ่ะ
เออ ปึ๊บมาบหนึ่งใบคุณตอกไข่มือเดียวดิ
เออหนึ่งใบ นะฮะ ครับผม
อ่ามือเดียวเออมีมีเปลือกลงไปฮะ คุณคุณช่วยช่วยเออรักษาสุขภาพหน่อยฮะเออ
โอ้เอาเปลือกออกไป
เอาเปลือกออกไปไอ้มันหนอ
เราใส่ไข่ไปกี่ใบแล้วเนี่ย
เออกี่ใบแล้ว
สามแล้วสามแล้ว
สามแล้ว
นะฮะใส่กันเข้าไปครับ
สี
สี่ครับ
่
นะฮะ นี่ถ้าเกิดว่าเป็นไข่ออร์แกนิกของซิลินฟาร์มนี่นะจะยิ่งดีสำหรับสุขภาพของคุณมากเลยนะ
โอ้โหว้าว ทำไมฮะทำไมมันดีกว่าไข่ไม่ใช่ออร์แกนิกยังไง
คุณและครอบครัว เพราะว่าไอ้ไก่ที่เลี้ยงเนี่ยมันไม่มีทั้งฮอร์โมนแล้วก็ยาปฏิชีวนะเลยแม้แต่นิดเดียวมันต้องไปหากินในทุ่งใน
เหรอ อ๋ออุ้ย
ในสวนของมันเอง
จับผิดมุม
แต่ผิดมุม
อุ้ยได้ติกไหม
โอ้โห
เออ กี่ใบละกี่ใบละ
หัวแข็ง หนึ่งสอง
<laughs> มึงไม่ช่วยนับแล้วค่ะคุณลิลลี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดใบเก้าสิบ
เอาเก้าก่อนเก้ามังกร
เก้ามังกร นะครับ ฟับหลังจากนั้นเราเอาเนี่ยไปเททิ้งแล้วเราก็เอาเปลือกไข่
อ่า ใช่แล้วก็เปลือก <laughs> จะบ้าเหรอคุณทำบ้าอะไรขนาดนี้
เราบีบมะนาวไปก่อนเลย
เออเดี๋ยวใส่ใส่เปลือกก่อน
อ่ะใส่เปลือก
ทิ้งก่อนทิ้งก่อน
ดูดูสิเป็นคนทำความสะอาดบ้านตัวเองด้วยเราบีบมะนาวไปสักนิดหนึ่งนะฮะให้
ใส่อะไรนะ
มะนาว มะนาวนะ พร้อมตีเลยครับ
พร้อมครับ
ตีให้ฟูตีให้ฟู
ใส่มะนาวเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้ไข่เนี่ยมันฟูเวลามันเจอน้ำมันร้อนๆครับ
อืม โอ้
เชฟคนอื่นอาจจะทำไม่ได้เหมือนผมนะครับผมตีไข่ด้วยสองส้อม
ส่งซ่อม
จังหวัดอะไรครับที่ทาสีบ้าน
ประจวบ
ผิด
กรุงเทพ
ผิด
จังหวัดที่ทาสีบ้านคือ
อุดรธานีสุราษฎร์ธานี
ปทุมก็ทานี้
เรามาถูกกธานี
โอ้ยสกลไม่ได้ทา
ไม่ได้ทาเออเออ
อ๋อเดี๋ยวผมร่อนให้
พร้อมยังครับนี่
อุดรธานี
พร้อมนะฮะไปครับลองดูหนึ่งสองสาม
อ่า เก้ามังกรถ้าไม่พอรีบรีบเลยนะ อืมมาอีกมาอีก นี่เป็นการทำของเราครั้งแรกนะฮะเราไม่ได้ทดลองอะไรมาก่อนเลยนะฮะ คุณเท
พอก่อนดีกว่า
ไม่ไม่ต้องต้องมา
ไม่ไม่มันมันมันกำลังฟูแล้วเดี๋ยวไอ้นี่มันลงไปลงไปลาดไอ้นั่นว่ะ
เฮ้ยเอาอีกเอาอีก ไปอีกไปอีกเป็นชั้นเลยเอาไม่หมดเลย
เอาแน่ใจนะเราไม่เคยลองแล้วเว้ย
เออ เออนั่นแหละเออ
ขยับสิไอ้นั่นอ่ะเออขยับด้วยสิ ไอ้บ้ามันไม่ขยับเลยอ่ะ
เอาล่ะ
เอาละครับเราเทเข้าไปหมดแล้วนะครับจังหวัดอะไรเป็นเสียงปืนกล
อุดรธานี
ผิด
อะไรครับ
ตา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  ระยอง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  ตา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 จะรีบรีบรีบ
มุกมุกลวง กูขอเก็บมุกหน่อยนะนี่นะเราจะกู้มันขึ้นมาได้ยังไง
เราปล่อยมันไปก่อน
ให้มันให้ให้มันตัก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 ไปก่อนนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหมันจะหนาสักเท่าไหร่วะลี่
มันต้องหนาเท่าหม้อนี้แหละ
หนาหนา หนาหนาลี่หนา เฮ้ยจริงจริงจริงแต่รอแป๊บนึง ครัวคุณเจี๊ยบเนี่ย
ครับ
มันไปไหนวะ
ครัวคุณเจี๊ยบ
เออ
มันต้องท่าทางว่ายุคสมัยนี้เทคโนโลยีนะเชื่อป่ะ
มันจะวิดีโอคอลมาใช่ไหม
อย่างไอ้เจี๊ยบนะ มันก๊อปเราแน่ๆอยู่แล้วแล้วทุกวันนี้เนี่ยมันดูคลิปเนี่ยแล้วมันก็หัวเราะคิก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 หลงเข้ามาอีกแล้วหลงเข้ามาอีกแล้วผู้หญิงคนนี้คิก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 อ่ะที่มันหัวเราะอย่างนั้นอ่ะ
เออ อ๋อ ไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว
อ่ะในระหว่างที่รอ จังหวัดอะไรเป็นชื่อผลไม้
น่าน
น่านอะไรลูก
อะไร
คิดดีๆดิ
อะไรอ่ะ
จังหวัดราชบุรี ราชบุรี
จังหวัดอะไรมีช่างเจาะ
ชลบุรี
ฮึ
อุทัยธานี
ฮึ
ยอม
นครสวรรค์
นครสวรรค์จังหวัดอะไรกินไม่ได้
นครสวร รค์ คุณมาเยอะไปแล้วนะคุณวิลลี่
จังหวัดอะไรกินไม่ได้อยู่ใต้ด้วยอยู่ใต้อะ
อ่า ลำปาง
ลำปางบ้านแกอยู่ใต้อยู่ใต้เลย
พัทยา
ผิด
อะไร
จังหวัดกูเพชร ภูเก็ตเงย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 
พามพามพาม
พร้อมยังครับคุณผู้ชมครับ เอาขึ้นไหม
เอาขึ้นเลย
คุณผู้ชมเรามาดูกันครับถ้าพลาดก็คือพลาด
ถ้าพลาด
ถ้ามัน
ถ้าพลาดถือว่าเป็นเขาเรียกว่าพลาดผิดพลาดนี่เขาเรียกว่าเป็นครู
ผิดพลาดที่เป็นครูแต่เราลองเอาขึ้นมาดีกว่าครับว่ามันจะเป็นทรงนี้หรือเปล่า
เออ
ลูกหลานเหลนโหลนจับมือกันเข้ามา
ครับผม
มาดูครับอภินิหารที่เกิดขึ้นแล้วเตรียมตัว
วิลลี่คนละครึ่ง
จับไปนะ
เออ อีกอันไหมอีกอันไหม สามคนน่ะสามพลังเลยอ่ะ
พลิกเลยดีกว่า
เฮ้ยพลิกเฮ้ยพลิกได้พลิกได้เฮ้ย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 พลิกเออ
ทำสำเร็จเว้ยพลิกแล้วเว้ยพลิกแล้วเว้ยเอาแล้วมีสิทธิ์เว้ยมีสิทธิ์
ปอมเบอร์ปอมเบอร์ เอาแล้วมีสิทธิ์มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ดีใจชิบหายเลยครับเนี่ย
โอ้พอพลิกปุ๊บนี่น้ำมันมันเข้าไปในที่อื่นๆเลยนะพุดพัดพุดพัดเลยอะ
เออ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 
พลิกแล้วพลิกแล้ว
เฮ้ยแม่แม่เอ้ยหวัดดีแม่ผมยัง
อันนี้ถือว่า แม่สวัสดีครับแม่
แม่แม่หวัดดี
แม่นี่เรามาทำอะไรกันอีกแล้วเนี่ยเลอะเทอะวุ่นวายคุณแม่
อ๋อ
สวัสดีครับคุณแม่ครับแม่คุณแม่เป็นสีฮะ
เออหวัดดีครับแม่แม่ แม่แม่ไหว้วิลลี่ยัง
แม่มา
แม่ไหว้วิลลี่ยังหวัดดี
อยากสวัสดีครับคุณแม่ครับไอเนี่ยชอบเล่นอย่างเงี้ย บาปกรรมนะเว้ย
จังหวัดอะไรอึดอัด
แน่ใจนะหอย
เฮ้ยไม่เอาที่อย่าอย่าเล่นนะอย่าเล่นกำลังเลย
แน่ใจนะ อุตรดิตถ์ลำพูน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
จังหวัดอะไร
แน่น
น่าน แหม จังหวัดอะไรตามหาญาติ
แพร่
ผิด
ยอม
ยาล่ะ
ยะลา โอ้ยะลา
ยาล่ะ I go to ยาล่ะ
ยะลา
คุณผู้ชมครับเวลาเราทำไข่เจียวเก้ามังกรเนี่ยนะครับผมเราจะต้อง
คุณยังหน้าด้านใช้ชื่อนี้ไงคุณวิลลี่
เราจะต้องดูนะฮะว่าไข่เจียวของเราเนี่ยนะครับมันอยู่ในนั้นอ่ะนานพอสมควรนะครับที่หลังจากพลิกแล้วเนี่ยนะครับมันออกสีน้ำตาลอ่อนสีทองงี้แล้วน้ำมันขึ้นฟองเมื่อน้ำมันขึ้นฟองจะเป็น
อืม อืม
ลางบอกเหตุว่า
อย่างบอกเหตุ คุณใช้คำว่า
มันน่าจะพร้อมแล้ว
อืม
เรามาขยับ เจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่า
เอาละครับชื่อเมนูว่า
ไข่เจียวเก้ามังกร
โอ้โห เฮ้ยมาเว้ยลี่ลี่มาว่ะ บีบบีบให้มันน้ำมันบีบบีบไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไอ้นี่ไว้จะยกจะยกขึ้นทั้งทั้งคู่เลยนะเดี๋ยวนะ
อ่ะโอเค
อย่าเพิ่งบีบ จะยกขึ้นแล้ววางวางตรงนี้ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อน
เออ เออหู เจ๋ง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  เฮ้ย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 วางเลยดีกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะไม่ฟูสอง
หนึ่ง สอง
สาม
สามไป วับ
เฮ้ยปรบมือ
โอ้โห ไป
ไปเลยฮะ
ไปลุยเลย และนี่คือไข่เจียวเก้ามังกรของเราครับเราทำแบบเวลาเราหั่นสเต็กเลยนะครับเราจะผ่าครึ่ง
ครับผม เฮ้ย เฮ้ยจริงป่ะ
แล้วก็ไปดูว่าข้างในเขาเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยเฮ้ย เข้าไปเลยเข้าไปใกล้เลยอ่า ไข่เลยไข่ไข่ไข่นี่นะไม่ใช่ไข่พี่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหควัน
อือหือดูสิครับยังกะ
มีมีแจ่วไอ้เจี๊ยบนะตายเลยนะผมบอกเลยนะ
โอ้โหดูสิครับดูข้างใน หืม
เหมือนเหมือนเบคชีสทาร์ตเลยครับผม
เหมือน เหมือนเบคชีสทาร์ตเลยครับอ่ะคุณลองตักข้าวมาใส่จานสิ
มาแล้วครับน้ำพริกไม่สบาย
น้ำพริกอะไรอ่ะ
น้ำพริกตาแดงพาม
<laughs> ลุยครับ
ขออนุญาต โอ้โหลี่ บ้าแล้ว โอ้ยตายแล้ว
อื้อหือ
ห้ามใส่อะไรนอกจากน้ำปลากับซีอิ๊วขาว
จริงๆนี่โคตรโดนเลยอ่ะไอ้ข้างในนี่แบบว่าดึงๆเลยอ่ะดึงๆมากเลยอ่ะข้างในอ่ะ
ดึงมาก
ไอ้สัตว์กูหยุดไม่ได้แล้ว
จับมา
ไม่ต้องไปร้านอาหารญี่ปุ่นครับที่มานั่งกินไข่หนาๆแบบนี้เราก็ทำเองได้
แล้วกรอบด้วย
อือหือมันกรอบนอกนุ่มใน
มันกรอบข้างหน้ากรอบ แต่ต้องใช้เวลากับมันหน่อยแต่อย่าลืมน้ำมันต้องเยอะและเดือดแต่จริงนะซับเอาทิชชู่ซับนิดนึง
นะฮะ จะทุกคนในบ้านจะ happy มากตอนนี้มันฟีบลงแล้วเห็นไหมแต่ตะกี้ทำเสร็จปุ๊บให้คนในบ้านกินได้เลย
ไม่ฟีบลงนะเนี่ย
แล้วอย่าไปห่วงเรื่องว่ามันจะอ้วนหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วไข่เจียวเนี่ยนะครับเราพูดตรงๆว่าน้ำมันเยอะก็จริงแต่ว่า น้ำมันเยอะ
ดูดดูดไขมันออก
โอ้โหขอบคุณมากเลยไม่งั้นเนี่ยอาจจะไม่รอดก็ได้นะเนี่ย ไข่เจียวเก้ามังกร
ไข่เจียวเก้ามังกร ชื่อชื่อคิดได้แบบ
ตะกี้เลยอ่ะไม่รู้อะไรนะแต่สนุกครับก็ลองไปทำกันดูที่บ้านนะครับน่าจะเป็นกิจกรรมที่ทำกันได้ทั้งครอบครัวแล้วลองดูครับ
ปัจจุบันทันด่วน อ่า ได้ อืม
บังคับให้คุณพ่อทำให้
อืม อย่าไปกลัวว่ามันจะน้ำมันเยอะอ้วน
อืมน้ำมันเก็บไว้ทำอย่างอื่นได้อีก
สนใจมั้ย อืม
ลองดูวันนี้ลากันไปก่อนนะครับครัวคุณหอยสวัสดีครับ
ฮะ สวัสดีครับ อร่อยว่ะ
เฮ้ยอร่อย โอ้แล้วแล้วแบบ ร้อนๆนะเข้าไปกับน้ำพริกนี่นะ
ครั้งหน้าทำน้ำพริกไข่งู
มันทำยังไงวะน้ำพริกไข่งู
ไอ้โป๊
ไข่ปู
กูเผ็ดมึงยังเล่นได้
<laughs> ทำไมต้องโมโหอ่ะ
ไอ้ตลกกูเกิล
ก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มแดงๆที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับที่เขียนว่า subscribe subscribe
สับสกอย
subscribe ครับปุ่มแดงๆนะครับขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณครับ